สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับในไลฟ์นี้นะคะ ก็จะมา <laughs> คุยเกี่ยวกับเรื่องของ NRF2 เนี่ยคืออะไรนะทุกคน พอดีเบอร์พี่ชายเนี่ยโทรค้างอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโทรกลับไปนะคะ เดี๋ยวนี้จะพยายามคุยให้กระชับนะทุกคนใครมีคำถามเกี่ยวกับ NRF2 นะ สามารถที่จะถามเนมาได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรา ไม่จำเป็นต้องลองผิดอีกแล้วเราจำเป็นจะต้องลองถูกนะคะ แล้วทุกคนเข้ามาที่ช่องนี้เนี่ยมาถูกทางแล้วค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เนจะตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยที่เนชอบมักจะพูดว่า NRF2 มันคืออะไร NRF2 เนาะ ทุกคนบางคนก็ยังไม่รู้เนาะ NRF2 คืออะไรก็จะมีคำถามคุณเน NRF2 เป็นสมุนไพรไหมNrf2 เป็นสมุนไพรไหม NRF2 จะทำให้ไตพังไหมเวลาที่เรากินเป็นระยะเวลา ยาวๆกินเยอะๆจะมีผลทำให้ไตพังไตเสื่อมไหม วันนี้เนจะมาตอบ2ประเด็นนะคะว่า NRF2 ช่วยรักษาทำให้เราหายโรคได้จริงหรือเปล่าแล้วมันช่วยยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าคำว่ารักษาเนี่ย ทางอย.เนี่ยเขาจะไม่ให้พูดคำนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงกันว่าเราจะไม่พูดคำว่ารักษานะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับทางอย.แต่เนจะบอกให้ว่ามันคือเส้นทางของการที่เราจะหายโรคเช่นเดียวกับเวลาที่เราปฏิบัติมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8 1สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ตรง เวลาเราเขาเรียกว่าทางสายเอกเนาะเราเดินตามเส้นทางของมรรคมีองค์8เนี่ย สัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปโปอะไรนี่แหละที่เราท่องไป8หนทางสู่การที่เราจะหลุดพ้น ไปจากทุกข์เนี่ย NRF2 ก็เปรียบเสมือนการหลุดพ้นจากความเจ็บป่วยของร่างกายค่ะเพราะ NRF2 เป็นสมุนไพรหรือเปล่าต้องตอบเลยว่าไม่ใช่สมุนไพรนะคะ ไม่ใช่สมุนไพรเพราะอะไรเพราะเวลาถ้าสมมุติเนบอกว่าสมุนไพรเราจะนึกภาพสมุนไพรที่ยาต้มยาหม้อเอาขมิ้นมาแล้วก็เอามาบดแล้วก็เอามากิน NRF2 ไม่ใช่สมุนไพรนะคะแต่ NRF2 คือกระบวนการที่นำสมุนไพรซึ่งประกอบไปด้วยขมิ้นชันพอพูดขมิ้นชันปุ๊บทุกคนก็จะรู้สึกว่าฉันแพ้ขมิ้นชันซึ่งเนก็แพ้ขมิ้นชันนะ ไปตรวจ ภูมิแพ้อาหารแบบแฝงเนาะ Nrf2 เนี่ยคือ การกระบวนการในการนำสมุน ไม่ใช่สมุนไพรแต่เป็นกระบวนการในการนำเอาสารสกัดที่ได้จากสมุนไพรสารสกัดที่ได้จากสมุนไพร ในสมุนไพรมีสารอะไรดีๆ Nrf2 ก็ดึงสารดีๆอันนั้นจากในพริกไทย ในขมิ้นชันในเม็ดลิ้นจี่ในชาเขียวดึงสารสำคัญตัวนั้นออกมาดึงออกมาแล้วเอามาทำอะไรมาทำ เขาเรียกว่า ใช้ภาษาอังกฤษพูดไม่ถูกแต่มันคือกระบวนการที่ ผสมผสานกันค่ะ เพื่อให้เกิดฤทธิ์ในการไปกระตุ้น โปรตีน Nrf2 ในร่างกายของเรา อันเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะ Nrf2 จึงไม่ใช่สมุนไพร เพราะคำว่าสมุนไพรคืออย่างวันนี้เราเอาขมิ้นมากินเนี่ยคือเอาขมิ้นมากินเป็นสมุนไพร เราเอา ขิงข่าตะไคร้เอามาตำเอามาต้มเอามาบดเอามากินอันนี้คือสมุนไพร แต่ Nrf2 ไม่ใช่สมุนไพรเพราะ Nrf2 เนี่ย เป็นกระบวนการที่ดึงเอาสารสำคัญในสมุนไพรแต่ละชนิดแต่ละชนิดทั่วโลกซึ่งเป็นงานวิจัยที่ต่อยอดมาจากนักวิทยาศาสตร์คือท่านดร.โจ แมคคอร์ดนะคะซึ่งท่านเนี่ยค้นพบต้นตอของความเสื่อมก็คืออนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเป็นต้นตอที่ทำให้มนุษย์เนี่ยแก่เสื่อมและเป็นโรคเกิดโรคและ ก็ตายลงไปนะคะแต่ อนุมูลอิสระ พวกเรามีกันทุกคนเนาะและทีเนี้ยทำไมอนุมูลอิสระจึงทำให้ก่อโรคเพราะอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วเราไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระพอเราไม่มีสารต้านมันเกิดการเสียสมดุลนะคะเมื่ออนุมูลอิสระมันเยอะทุกวันทุกวันทุกวันมันเยอะเยอะเยอะมันก็จะเกิดการสะสม นักวิทยาศาสตร์เขาเรียก oxidative stress หรือว่าสนิมหรือว่าไอ้ไตรกลีเซอไรด์หรือคราบพลักที่เกาะตามหลอดเลือดของเราซึ่งเวลาที่เราเกิดมานะคะ เขาก็มีสถิตินะคะว่าเด็กอายุ10ขวบเนี่ยพอเกิดมาปุ๊บก็จะสะสมคราบพลักเลย เขาสถิติเขาว่าแบบนั้นแต่ข้อเท็จจริงคือแบบนี้ข้อเท็จจริงก็คือในยุคใหม่ตอนนี้นะคะอย่างที่เนเคยเล่าว่าเราเนี่ยเต็มไปด้วย สงครามอาหาร สงครามเรื่องสารเคมีนะตั้งแต่เกิดและแม่ที่กว่าจะมีลูกก็ต้องเข้าสู่ระบบกฎเกณฑ์ต้องไปฝากครรภ์ก็จะต้องกินยานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะคะเริ่มต้นตั้งแต่แม่และเราจะเห็นว่า คนตั้งท้องยุคใหม่เนี่ยก็จะมีภาวะเป็นเบาหวานเนาะ แล้วทีเนี้ยเมื่อแม่มีภาวะใดๆก็ส่งผลไปถึงลูกเหมือนกันนะคะแล้วแม่ยุคใหม่เนี่ยก็จะไม่ทานให้ลูกทานนมของตัวเองนมจากเต้าเนาะก็ให้ทานนมวัวอันนี้คือเขาเรียกว่าวงจรที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาลายล้อมเข้ามาเขาเรียกว่าประชิดตัวเข้ามาหาเราค่ะทีนี้ถ้าเราไม่มีความรู้เหล่านี้เราจะเกิดความงงว่าเอ๊ะเป็นกรรมหรือเป็นวิบากหรือมันเกิดจากเหตุผลอะไรแต่จริงๆแล้ว ทุกสิ่งเนี่ยล้วนมีเหตุ แห่งการเกิดเราจะไม่มีการเกิดโรคมาลอยๆทีนี้มาพูดถึง NRF2 ต่อแล้ว NRF2 เนี่ยเกิดขึ้นมา จากการตั้งคำถามของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งรู้ว่าอนุมูลอิสระคือต้นตอแห่งความเสื่อมความแก่ความชราภาพการเกิดโรคการตายเร็วกว่ากำหนดและการเป็น เขาเรียกทุพพลภาพ อันนี้อนุมูลอิสระคือต้นตอนั้นและนักวิทยาศาสตร์ก็จึงตั้งคำถามในห้องทดลองว่าเอ๊ะ แล้วเราจะหลีกหนีวงจรที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยแบบนี้ไปได้ยังไงมนุษย์จะสามารถมีอายุยืนแบบแข็งแรงยิ่งอายุมากยิ่งแข็งแรง มนุษย์จะสามารถทำได้หรือเปล่าก็จึงเกิดโปรเจกต์เขาเรียกว่า Nutrigenomics เนาะคือโครงการวิจัยยีนของมนุษย์อะค่ะซึ่งโครงการวิจัยยีนของมนุษย์ตัวนี้ก็จึงมีการพัฒนาซึ่งดร.โจเนี่ยหลังจากที่ท่านค้นพบ ต้นตอความแก่ก็คืออนุมูลอิสระเป็นทฤษฎีที่ได้รับรางวัลเป็นนวัตกรรมระดับโลกนะคะไม่ใช่ระดับธรรมดาทั่วไปเพื่อนๆระดับ นวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีระดับโลกได้รับ รางวัล เอลเลสเพสซันนะคะซึ่งยกย่องให้ว่าโอ้โหเป็นหนึ่งเดียวเป็นบุคคลหนึ่งเดียวที่สามารถค้นพบและเจอสาเหตุของการแก่ได้ เขาก็ได้รับการยกย่องแต่ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ ทุกคนจะสังเกตแบบนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีเงินเนาะ ก็จึงมีบริษัทเนี่ยให้ทุนเพื่อที่จะเขาเรียกว่าวิจัยต่อว่าแล้วทำไงล่ะเมื่อเจออนุมูลอิสระแล้วเราจะจัดการอนุมูลอิสระอันนี้ได้อย่างไรก็จึงเป็นการต่อยอดในการวิจัยเรื่องของเอนไซม์ค่ะค้นพบว่าเอนไซม์ SOD เนี่ยสามารถที่จะจัดการกับอนุมูลอิสระได้และจึงทำให้ ศึกษาร่างกายของมนุษย์ว่าอ๋อมนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วมีเอนไซม์ SOD ตัวนี้อยู่แต่ อนุมูลอิสระมันเยอะเกินไป เอนไซม์ตัวนี้ก็จึงลดบทบาทการทำงานค่ะพอร่างกายเนี่ยเสียสมดุลจากการที่อนุมูลอิสระเยอะเกินไป ระบบร่างกายโดยปกติแล้วร่างกายจะมียีน 20,000 กว่ายีนเป็นยีนเอาตัวรอดมีหน้าที่เป็นเหมือน conductor เพื่อจะควบคุมเซลล์แต่ละเซลล์ซึ่งเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องจักรในการผลิตโปรตีนให้กับร่างกายเพราะร่างกายทุกๆส่วนนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าขนผมเล็บฟันหนังอะไรก็ตามต้องใช้โปรตีนทั้งหมดแต่ทีเนี้ยกระบวนการในการผลิตโปรตีนเนี่ย ขาดประสิทธิภาพเนื่องจากการเสียสมดุลจากการที่อนุมูลอิสระวิ่งเข้าชนเซลล์ทุกวันทุกวันทุกวันจนเกิด oxidative stress oxidative stress นี่ก็คือภาวะสนิมที่ไปทำให้เนื้อเยื่อเกิดการบาดเจ็บเกิดปัญหาเวลาที่ร่างกายเกิดการอักเสบเนื้อเยื่ออักเสบร่างกายก็จะช่วยเหลือตัวเองด้วยการ เอาเขาเรียกว่าปกป้องด้วยการเป็นเนื้องอกบ้างหรือบางคนก็เกิดโรคตามจุดต่างๆเนาะ หรือบางคนก็เป็นมะเร็งไปเลยลักษณะแบบนี้ ทุกอย่างล้วนมาจาก oxidative stress ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่แหละก็จึงทางบริษัทเขาก็เลยให้ทุนนักวิทยาศาสตร์ท่านดร.โจเนี่ยลองไปวิจัยต่อซิว่าเราจะฝ่าวิกฤตที่จะไม่จัดการกับอนุมูลอิสระได้ยังไงซึ่ง ดร.โจก็เลยไปศึกษาเรื่องเอนไซม์ SOD นะคะแล้วก็เลยเป็นที่มาของการค้นหาสมุนไพรทั่วทั้งโลกใบนี้ทุกคน ลองถั่งเช่าลองอันนู้นลองอันนี้ทดลองนะเอาแต่ละอย่างเนี่ยมา ทดลองในห้องวิทยาศาสตร์ เติมตัวนั้นดึงสารสกัดจาก ในขมิ้นชันเขาจะมีสารสกัดเคอร์คูมีนอะไรของเขาเนาะในสารสกัดตัวนู้นตัวนี้ดึงเอาสารสกัดออกมาค่ะไม่ได้เอามาทั้งดุ้นนะคะแล้วก็เอาอย่างละเล็กอย่างละเล็กอย่างละน้อยเอามาใส่รวมกันพอมาใส่รวมกันแล้วทดลองซิว่าพอโดสขนาดนี้มันจะสามารถกระตุ้นโปรตีน NRF2 ฤทธิ์ของมันเนี่ยกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งพอหลังจากที่วิจัยจบเนี่ยเขาก็มีการเทียบเคียงนะคะว่าการวิจัยครั้งนี้ทำให้ค้นพบว่า ตัว NRF2 ของบริษัทที่เนะพูดถึงนะคะ เขาก็เอาไปทดลองเนาะซึ่งมันมีนักวิทยาศาสตร์อิสระเนี่ยเข้ามาพิสูจน์เยอะมากเลยค่ะว่ามันมีความสามารถในการไปกระตุ้นโปรตีน NRF2 เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนปรากฏว่า เขาสามารถที่จะกระตุ้นโปรตีน NRF2 เนี่ยได้มากที่สุดเลยค่ะถ้าเทียบกับวิธีอื่นและถ้าเทียบกับวิธีอื่นนะวิธีอื่นเนี่ยมันมีการใช้เคมีเนาะกับอีกแบบหนึ่งมันไม่ได้ใช้เคมีแต่ราคามันสูงมากถ้ามาเทียบกับวิธีนี้วิธีนี้จึงถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด ได้ผลลัพธ์ที่สุดคำว่าได้ผลลัพธ์คือสามารถที่จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดกระบวนการในการสร้างโปรตีน NRF2 นะคะ เวลาที่ร่างกายสร้างโปรตีน NRF2 ให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย โปรตีน NRF2 เนี่ยก็จะเกิดกระบวนการ สื่อสารกันกับยีนเพื่อให้ยีนเนี่ยปล่อยเอนไซม์ออกมาลักษณะแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้แหละจึงเป็นที่มาที่ว่า NRF2 ที่ทุกคนทานอยู่ที่ซื้อไปจากนี้ขวดสีน้ำเงินเนาะ ดีที่สุด ดีที่สุดในท้องตลาดเนื่องจาก ต่อยอดมาจากนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลระดับโลกและบริษัทที่ผลิตนะคะเขาก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ เป็นตลาดหลักทรัพย์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทุกคนเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีเราจะนึกถึงโทรศัพท์มือถือเราจะพูดถึงโลกเสมือนจริงที่จะเข้าไปสู่เว็บ 3 3.0 เกี่ยวกับเรื่องราวของวิวัฒนาการที่ล้ำสมัย พอพูดถึงว่าเอ้ยไอ้แคปซูลอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีได้ยังไง มันคือเทคโนโลยีเพื่อนๆเพราะฉะนั้นได้ถึงบอกว่า NRF2 ไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารเสริมแต่มันคือเทคโนโลยีแล้วเขาเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นเทคโนโลยีไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ สิ่งนี้จึงคือเทคโนโลยี คือกระบวนการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือว่าเปลี่ยนข้อมูลรหัสพันธุกรรมในร่างกายของเราอันนี้มันคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ทุกคน นี่คือสิ่งที่เพิ่งจะจริงๆไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมานานแล้วแต่มันมีหลายๆเรื่องนะคะที่เราไม่รู้เนาะ ในโลกใบนี้ทุกคน แต่มารู้เรื่องเทคโนโลยีในการแก้ปัญหาร่างกายก่อน อยากทราบราคาตอนนี้ขึ้นราคาแล้วนะคะจากปกติ 1,750 ขึ้นเป็นอีก100 บาทเป็น 1,850 แต่จะมีราคาสมาชิกที่เป็นแบบแพ็กเกจจะราคาลงกว่านี้เยอะค่ะถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจสามารถติดต่อได้ในข้อความนะคะทีนี้เดี๋ยวนี้จะพูดเรื่องนี้ต่อ แล้วพอกินเข้าไปเนี่ย ก็จะมีคนสงสัยว่าแพ้ขมิ้นคุณเนะแพ้ขมิ้นแต่มันมีส่วนผสมของขมิ้นอันนี้คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะเนะเป็นคนที่ไปตรวจภูมิแพ้อาหารแบบแฝงคือคนที่แพ้ขมิ้นนะเนะก็จะกินขมิ้นชันไม่ได้นะคะแต่ทีนี้ข้อเท็จจริงก็คือเขาไม่ได้เอาขมิ้นมาทั้งดุนแต่เขาเอาสารที่อยู่ในขมิ้นที่เป็นสารที่มันไปทำให้เกิดการออกฤทธิ์ที่จะไปกระตุ้นโปรตีน NRF2 ในร่างกายของเราเนาะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการแพ้ขมิ้นอันนี้คือประการที่1ประการที่2พอกินเข้าไปเนี่ยจะเกิดการเป็นโรคไตไหมถ้ากินเยอะกินมากกินยาวกินตลอดชีวิตมันจะเกิดการเป็นโรคไตไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลนะว่าเวลาทานสมุนไพรเยอะๆค่าไตมันจะทำงานหนัก ทีนี้จะอธิบายแบบนี้นะคะว่าคนละส่วนกับสมุนไพรสมุนไพรเนี่ยนะคะ เวลาร่างกายของคนเราเนี่ยยามปกติถ้าร่างกายมีระบบการดูดซึมที่ดีขับพิษที่ดี ก็จะไม่เกิดปัญหาแต่เมื่อยามไม่ปกติเวลาร่างกายเราบกพร่องแล้วเราจะไปกินอาหารแบบที่มันมีโมเลกุลขนาดใหญ่คำว่าโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เพื่อนๆนึกถึงภาพอันนี้สมมุติว่าเป็นเซลล์รูปร่างขนาดนี้นะโมเลกุลขนาดใหญ่คือใหญ่กว่าเซลล์เซลล์มันก็จะไม่สามารถซึมเข้าสู่เซลล์ได้เพราะโมเลกุลมันใหญ่เขาจึงต้องมีอะมิโนโปรตีนคือทำให้เป็น โมเลกุลขนาดเล็กแต่ว่าในส่วนของ NRF2 เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่ใช้การผลิตแบบชีวโมเลกุลคำว่าชีวโมเลกุลคือเป็นโมเลกุลที่พอแตกตัวไปแล้วเนี่ย ย่อยสลายออกไปเลยค่ะไม่เป็นภาระต่อตับต่อไตไม่ตกค้างอ่ะเพื่อนๆใช้คำว่าไม่ตกค้างแต่ว่าเขาจะไปทำหน้าที่เป็นเทคโนโลยีในการไปแก้ไขปัญหาให้กับร่างกายซึ่งในส่วนของการแก้ปัญหาเขาทำหน้าที่เปรียบเสมือนอาจจะใช้คำว่ากล้องวงจร พิเศษก็ได้หรือเปรียบเสมือนหมอที่เก่งที่สุดในโลกเรียกว่า หมอที่เก่งที่สุดเพราะว่าเขาไปกระตุ้นให้หมอในร่างกายของเราก็คือยีนนี่แหละ ลุกขึ้นมาที่จะ มีประสิทธิภาพได้ดั่งเดิมเนาะเพราะจริงๆแล้วร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะมียีนเนี่ยเป็นตัวควบคุมการทำงานของทุกระบบในร่างกายแต่พอยีนถูกปิดสวิตช์การที่ยีนถูกปิดสวิตช์เนี่ยมาจากปัจจัยอาหารการกินพฤติกรรมซึ่งการกินและพฤติกรรม มันก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ เยอะๆเยอะๆเมื่ออนุมูลอิสระเยอะก็ทำให้เกิด oxidative stress oxidative stress มากเข้ามากเข้าสนิมกินในเยอะๆเยอะๆก็สะสมเกิดโรคที่1โรคที่2โรคที่3ไปเรื่อยๆ ไปกินอาหารเสริมพยายามจะเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปแต่ว่าเซลล์เสื่อมคำว่าเซลล์เสื่อมนะคะคือเซลล์ไม่สามารถรับสารอาหารได้ปกติเหมือนเซลล์ที่ไม่เสื่อมดังนั้นทุกคนจะเห็นนะคะว่าเวลาสมมุติทุกคนจะกินอะไรเนี่ย คนขายของเขาจะแนะนำก่อนว่าดีท็อกตับก่อนนะ ดีท็อกลำไส้ก่อนนะกินชาล้างตับก่อนนะเพื่ออะไรเพื่อให้กระบวนการในการดูดซึม ดีขึ้นแต่ เทคโนโลยีเนี่ยแตกต่าง NRF2 เนี่ยนะคะมีความแตกต่างจาก อาหารเสริมตรงที่ว่าเขาไม่ได้แค่ดีท็อกเฉยๆเขาไม่ได้แค่ ลดการอักเสบเฉยๆเขาไม่ได้แค่กระตุ้นซ่อมสร้างเฉยๆนะแต่เขาเนี่ยเป็น คือเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ซ่อม แล้วก็สร้างคือโดยปกตินะคะถ้าใครที่อยู่ในสายสุขสาย อาหารเสริมเนี่ยเราจะรู้กันดีนะคะว่ามันจะมีอาหารเสริมกลุ่มล้างสารพิษ ล้างพิษนะกลุ่มล้างพิษกลุ่มที่ทานอย่างต่อเนื่องล้างพิษซับพิษ แล้วก็กลุ่มที่ทานแบบต่อเนื่องเนาะแต่ Nrf2 เนี่ยเป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างเลยทุกคนอยู่ในโหมดล้างพิษในโหมดดีท็อกในโหมดซับพิษในโหมดลดการอักเสบ แล้วก็อยู่ในโหมดของการกระตุ้นและซ่อมสร้างคือไม่ใช่แค่ชะลอและปกป้องแต่ยังเปลี่ยนแปลงค่ะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างซึ่งโครงสร้างของแต่ละคนเนี่ยสมบุกสมบันมาขนาดไหนทุกคนจะต้องรู้ตัวของตัวเองนะคะถ้าเราไม่รู้ตัวเองเราจะมาหวังว่าโอ๊ยฉันกิน Nrf2 อาทิตย์เดียวต้องได้ผลอันเนี้ยมันจะขัดแย้งกับความเป็นจริงให้เรานึกภาพนะว่าสมมุติวันนี้เราใช้งานบ้านของเราแล้วบ้านของเราเนี่ยปลวกกินนะคะการที่จะ ดูแลปวกเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆแก้ไขฐานล่างก่อนนะคะซึ่ง Nrf2 เนี่ยเขาก็จะเที่ยงตรงกว่าเราไปตรวจด้วยเครื่องมือทางการแพทย์นะทุกคนเขาจะบอกก่อนเลยว่าเอ้ยเรามีปัญหาอะไรภายในร่างกายฟังแล้วมันดูเหมือนกับเกินจริงเนาะแต่ว่าผู้พิสูจน์มาแล้วก็คือเนะนะคะเนะเนี่ยพิสูจน์แล้วเนะจึง ตอนนี้ยิ่งนานวันยิ่งนานวันเนี่ยเนะยิ่งกล้าพูดแบบเต็มปากเต็มคำมากขึ้นเพราะว่ามันยิ่งมั่นใจเนื่องจากพอเราใช้แล้วเรารู้เลยว่าและโดยเฉพาะเนะเนี่ยผ่านเรื่องของการใช้สารอาหารมาเยอะหลายบริษัทหลายยี่ห้อแล้วเนะก็ศึกษาแบบลึกซึ้งนะคะศึกษาทั้งจากข้อมูลงานวิจัยทั้งจากตัวเราที่ใช้เองมันจึงทำให้เรารู้ว่านี่ก็เป็นทางรอดทางหนึ่งของคนที่ เบื่อการกินยาทุกวันเนาะเบื่อที่จะเป็นโรค แต่อยากมีชีวิตที่มีชีวาสดใส แข็งแรงไม่เป็นไตเสื่อมไม่เป็นโรคเสื่อมใดๆนะคะซึ่ง NRF2 ไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่ยาเคมี แต่เป็นนวัตกรรมค่ะเป็นเทคโนโลยีในการไป activate ร่างกายที่ เดิมยีนมีอยู่แล้วทุกคนแต่ของใครของคนนั้นเสื่อมแค่ไหนการ activate จะใช้เวลาระยะแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าพร่องมากน้อยแค่ไหนแต่ เนะขอเสริมความมั่นใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยถ้าไม่ทิ้งเขาเรียกว่าไม่ทิ้งสารสกัดตัวนี้นะทุกคนจะสามารถมีหนทางที่คือสุขภาพต่อให้ป่วยจัดหนักขนาดไหนเมื่อวานนี้ทำไลฟ์ที่ว่าป่วยจัดหนักขนาดไหนก็แก้ไขได้อันนั้นแหละอันนี้คือสิ่งที่เนกล้าที่จะพูดเนาะเพราะว่าเนเองก็ป่วยจัดหนักนะ <laughs> ป่วยมาตั้งแต่เกิดเลยเนาะอันนั้นคือ NRF2 เดี๋ยวคราวหน้านะเนจะมาไลฟ์เรื่อง NRF1 แล้วก็จะมาไลฟ์เรื่องเบต้ากลูแคนแล้วก็จะมาไลฟ์เรื่องฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 พยายามจะไลฟ์สั้นๆในไลฟ์นี้นะคะเนก็ขออนุญาตไปโทรหาพี่ชายก่อนพอดีก็โทรเข้ามาไม่ได้รับโทรศัพท์จะบอกทุกคนแบบนี้นะคะโรคทุกโรคเนี่ยไม่มีโรคบังเอิญนะคะแล้วทุกโรคไม่ว่าเราจะเป็นจัดหนัก ขนาดใดก็ตามแก้ไขได้ทุกโรคค่ะอย่าไปคิดว่ามันจะแก้ไขไม่ได้นะคะทุกอย่างแก้ไขได้เพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ